ครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพรักทุกท่านนะครับ นี่ก็มาพบกั๋นอีกครั้งนึ่งนะครับ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางเนาะครับเนาะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้รับชมรับฟังนะครับผม ครับ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ในส่วนของภาคเหนือเนาะ ช่วงนี้ก็ยังมีตังปี้น้องตังเจียงใหม่แล้วก็ละปูนนะครับ ตี้ยังประสบในส่วนของอุทกภัยนะครับ ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อนะครับ ขอหื้อปลอดภัยกั๋นทุกท่านเนาะครับเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อนะครับ ตังเจียงใหม่ละปูนนะครับ หนักอยู่เนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางครับ ร้านติดถนนสายตาเล่าห้วยเป้งนะครับ นี่ฝั่งนี้ไปตางอำเภอเมืองปาน หรือว่าตางน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ไปทางเทศบาลเมืองลำปางนะครับ ติดกับร้านข้าวแต๋นธานีเนี่ย เซาะหาบ่ยากนะครับ ถ้าเซาะหาบ่เจอก็โทรมานะครับ เบอร์ 081-366-2756 นะครับ สำหรับอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ตอนนี้สินค้าตี้ติดมัดจ๋ำไปนะครับ ก็จะมีสองคันนี้เนาะครับ คูโบต้า L5018 SP คันนี้ก็ติดมัดจ๋ำลูกค้าอำเภองาว จังหวัดลำปางนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ L5018 DT คันนี้ติดมัดจ๋ำลูกค้าพญาเม็งรายนะครับ จังหวัดเจียงฮายนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเช็คก่อนส่งหื้อนะครับ แล้วก็เก็บฮั่วซึมนะครับ คันนี้ก็จะเก็บหลายจุดหน้อย ก็จะมีซีลเพลาตั้งนะครับ แล้วก็ซีลล้อหลังนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวหื้อ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างหื้อทั้งสองคันนั่นนะครับ นี่นะครับ สองคันนี้นะครับ ติดมัดจ๋ำอยู่ ติดมัดจ๋ำไปละนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อุปกรณ์มือสองนะครับ โรตารี่ต๋าจ๊างนะครับ โรตารี่ของยันม่านะครับ ผานพรวน ผานบุกเบิก มีครบหมดนะครับ สนใจ๋โทรเช็คสอบถามได้นะครับ นี่ครับ ผานพรวนนะครับ สำหรับตี้ปอขายได้นะครับ ก็นี่คูโบต้า L5018 DT นะครับ ก็นี่ปี๋ 62 นะครับเนาะ ชั่วโมงใจ๊งานประมาณ 2,200 ชั่วโมงนะครับ กะเครื่องเกียร์เดิมอยู่นะครับ นี่มาครบอยู่นะครับ แต่ภายนอกก็มีเก็บสีหื้อสวยงามนะครับ อันนี้เช็คพร้อมใจ๊งานหื้อนะครับ เปลี่ยนมันเครื่องกรองอย่างหื้อ มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานหกนะครับ ผานหกนะครับ เปิดราคา 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาท เช็คพร้อมใจ๊งานนะครับ ท้ายก็สวยแฮงดีอยู่ นะครับ รอบๆ กั๋นนะครับ ก็นี่ 5018 DT ปี๋ 62 นะครับ ครับ โรตารี่ก็ 49,900 นะครับ ตั๋วของยันม่าก็ 30,000 ป๋าย ราคาบ่แรงนะครับ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ คูโบต้า L4018 DT นะครับ คันนี้ปี๋ 63 นะครับ ชั่วโมงใจ๊งาน 800 ชั่วโมงนะครับ คันนี้ท่อนคลัตช์บ่เคยตัด ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ได้ยางใหม่สี่เส้น สีเดิมทั้งคันนะครับ เพิ่นหารถไล่มา คันนี้เปิดราคา 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาทนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันหน้า แล้วก็ผานพรวนตราช้างนะครับ จะเป็นผานห้าเนาะครับเนาะ สีท้ายกับสีเดิมอยู่นี่ครับ สีท้ายสีเดิมนะครับ เช็คพร้อมใช้งาน ได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เปลี่ยนมันเครื่องกรองอะไรให้นะครับ ครับ คันนี้คูโบต้า L4018 DT ปี 63 อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันหน้า แล้วก็ผานพรวน 5 ตราช้างนะครับ 225 E Pro นะครับ ตราช้างนะครับ อ่ะ คันต่อไปนะครับ คูโบต้า L5018 DT นะครับ คันนี้ปี 59 นะครับ ปี 59 ได้ยางใหม่กู้ ได้ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังก็ประมาณ 65% บวกนะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้ มีเก็บสีมานะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้นะครับ นี่เครื่องเกียร์เดิมอยู่นะครับ มาร์กเมิร์กอย่างครบอยู่ ครับ คันนี้เปิดราคา 429,000 บาทครับ ราคาเต้ากันนะครับ ตัว DT นะครับ มีอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน 6 นะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ คูโบต้า L5018 DT เนาะครับเนาะ นี่ สวยๆ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ 429,000 บาท ปี 59 ส่วนคันนี้ 50 SP 160 ชั่วโมงนี่ก็ติดมัดจำเดินเรื่อง ธ.ก.ส. นะครับ พอดี ธ.ก.ส. มันเปลี่ยนระบบใหม่นะครับ ระบบออนไลน์ทั่วประเทศ จะช้าหน่อยเด้อ ส่วนคันนี้ยังอยู่นะครับ L3608 SP นะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ 1,600 ชั่วโมง ปี 57 นะครับ อุปกรณ์ใบดันหน้าผานพรวน เปิดราคาจัดโปรนะครับ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ นะครับ ยกร่องขุดมัน ผานพรวน ตัดหญ้านะครับ มีครบหมดนะครับเนาะ วันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ